สวัสดีครับทุกคนปั๊มครับ วันนี้เป็นคลิปที่สองในหมวดของ finance แล้วนะ เมื่อคราวก่อนเนี่ยเราคุยกันไปเรื่องการวางแผนการเกษียณและการลงทุนยังไงให้ไปถึงเป้าหมายในการเกษียณของเราได้ใช่ไหมเราตั้งเป้ากันไว้น่าจะประมาณเดือนละ ห้าพัน บาทสำหรับบางคนเนี่ยก็เยอะสำหรับบางคนก็เป็นไปได้ วันนี้เดี๋ยวผมจะมีทริคเล็กๆน้อยๆในการช่วยให้ทุกคนเนี่ยไปถึงเป้าหมายในแต่ละเดือนได้ง่ายขึ้นนะครับ โอเคครับเดี๋ยวก่อนที่เราจะเข้าเรื่องใหม่เดี๋ยวเรามาทวนเรื่องคราวที่แล้วกันนิดนึงนะครับถ้าเรื่องนี้ใครเคลียร์แล้วก็ข้ามไปได้เลยเดี๋ยวผมทำ time stamp เอาไว้ให้นะครับ ยกตัวอย่างนะครับเราใช้เงินเดือนละ สองหมื่น บาทเนี่ยเราก็ใช้ตกไปปีละ สองแสนสี่หมื่น รวมค่าภาษีค่าประกันต่างๆก็อาจจะเป็นประมาณ สามแสนห้าหมื่น แล้วเราจะทำยังไงให้ได้เงินปีละ สามแสนห้าหมื่น มาใช้อ่ะนะครับทีนี้เราก็คูณกลับไป สมมุติว่าเราลงทุนได้ปีละ ห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งค่อนข้างเป็นค่ามาตรฐานนะครับเราก็ตั้ง ห้าเปอร์เซ็นต์ ไว้แล้วคูณกลับไปเนี่ยเราต้องมีเงินก้อนทั้งหมดเจ็ดล้านเราก็จะรู้แล้วว่าเออถ้าเรามีเงินเจ็ดล้านเราก็จะได้เงินปีละ สามแสนห้าหมื่น มาใช้ทำให้เราสามารถมีชีวิตอยู่ได้โดยที่ไม่ต้องทำงานแล้วนะครับ โอเคในเรื่องต่อไปนะเราจะทำยังไงให้เราสามารถไปถึงยอดเจ็ดล้านที่เราคำนวณกันมาเมื่อกี้ได้ใช่ไหมครับอันนี้คือการลงทุนแบบทบต้นที่เราคุยกันไปแล้วเราลองตั้งวางแผนว่าเราจะใส่เงินเนี่ยเดือนละ ห้าพัน บาทลงทุนสามสิบปีโดยได้ปันผลได้กำไรเนี่ยปีละ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมครับ พอเราใส่ค่าต่างๆเรียบร้อยแล้วลองคำนวณออกมานะครับก็จะขึ้นมาเป็นกราฟในกราฟเนี่ยเราก็จะเห็นชัดเจนเลยว่าเราสะสมเดือนละ ห้าพัน บาทตลอดระยะเวลาสามสิบปีโดยที่มีดอกเบี้ย เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับเราจะมีเงินสะสมพร้อมกำไรทั้งหมดเนี่ยหกล้านบาทโดยที่มีต้นทุนหนึ่งล้านแปดแสนบาทครับผม เดี๋ยวต่อไปเรามาเทียบกันนะครับว่าถ้าเราลงทุนมากกว่าเดือนละ ห้าพัน หรือได้กำไรมากกว่าปีละ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะเป็นยังไงบ้างสมมุติว่าถ้าเราเก็บเงินได้เดือนละ แปดพัน บาทนะครับโต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิมนะสามสิบปีเราก็จะมีเงินทั้งหมดเก้าล้านสี่สมมุติว่าเราลงทุนเดือนละ แปดพัน ต่อเนื่องเนี่ยแล้วถ้าเติบโต สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเราก็จะมีเงินทั้งหมด สี่สิบห้า ล้านนี่ต่างกันอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับก้าวกระโดดมากเลย สรุปคร่าวๆเรื่องการวางแผนการเกษียณก็ประมาณนี้ครับถ้าใครอยากดูคลิปแบบละเอียดเนี่ยเดี๋ยวผมจะปักเอาไว้ตรงนี้นะน่าจะประมาณแถวๆนี้นะครับโอเคเดี๋ยวเราไปเรื่องถัดไปกันเลยดีกว่า เราจะทำยังไงให้เราสามารถเก็บเงินได้เดือนละ ห้าพัน บาทเดี๋ยววันนี้ผมจะมีแนวคิดเชิงธุรกิจที่จะสามารถช่วยลดภาระของทุกคนและสามารถทำให้เราเนี่ยไปถึงเป้าหมายในแต่ละเดือนได้ง่ายขึ้นมาเล่าให้ฟังครับในชีวิตเรานะครับผมเชื่อว่ามีสินค้าหลายอย่างที่เราบริโภคที่เราจ่ายเงินเนี่ยแพงกว่าต้นทุนของสินค้าเยอะมากแต่ถ้าเรานำมาทำเองเนี่ยเราสามารถประหยัดค่าใช้จ่ายของเราได้เยอะมากๆครับเดี๋ยวเราจะมายกตัวอย่างกาแฟกันครับผมคิดว่าหลายๆคนเนี่ยก็คงดื่มกาแฟเป็นประจำทุกวันนะครับแต่ว่าถ้าใครที่ไม่ได้ดื่มกาแฟเนี่ยก็สามารถนำแนวคิดไปประยุกต์ใช้ได้เหมือนกันนะครับเดี๋ยวเราลองมาเปรียบเทียบระหว่างการซื้อกาแฟเป็นแก้วกับการซื้อเครื่องทำกาแฟมาใช้ที่บ้านกัน กาแฟทั่วไปเนี่ยครับตกแก้วละห้าสิบบาทใช่ไหมกาแฟเย็นคิดเป็นปีเนี่ยก็ปีละ หนึ่งหมื่นแปดพัน กว่าบาท ต่อไปเป็นเครื่องทำกาแฟกันบ้างครับ เครื่องระดับกลางๆทั่วไปเนี่ยน่าจะราคาประมาณ ห้าพันห้าร้อย บาทเนอะเป็นเครื่องแบบแคปซูลนะครับ แล้วก็แคปซูลนึงเนี่ยถ้าขายตามออนไลน์ทั่วไปก็ประมาณแคปซูลละสิบห้าบาท คิดเป็นปีแรกรวมราคาเครื่องนะครับประมาณ หนึ่งหมื่นเก้าร้อย กว่าบาท ปีที่สองเนี่ยไม่มีราคาเครื่องและมีแต่ราคาแคปซูลก็เป็นประมาณ ห้าพันสี่ร้อย บาท แล้วเราลองมาคำนวณการใช้จ่ายตลอด ห้า ปีกัน สมมุติกาแฟปีละ หมื่นแปดพัน เนี่ย ห้า ปีก็เป็น เก้าหมื่นหนึ่งพัน ครับ เครื่องทำกาแฟเนี่ยปีแรก หนึ่งหมื่นเก้าร้อย ใช่ไหม ถ้าคิดไป ห้า ปีเนี่ยก็เป็นประมาณ สามหมื่นสองพัน เราลองมาคำนวณคร่าวๆว่าเราจะได้กำไรหรือว่าเราสามารถลดต้นทุนได้เนี่ยรวมแล้วทั้งหมด ห้าหมื่นแปดพัน หรือว่าตกเดือนละ เก้าร้อยเจ็ดสิบสอง บาทครับผม แล้วถ้าปกติเราดื่มกาแฟแก้วละ แปดสิบห้า บาทขึ้นไปล่ะครับ จะตกปีละ สามหมื่นหนึ่งพัน บาท หรือว่า ห้า ปีเนี่ย หนึ่งแสนห้าหมื่น นะครับ เครื่องทำกาแฟเนี่ยก็ยังอยู่เท่าเดิมครับ จริงๆ เครื่องทำกาแฟเนี่ยเราสามารถหาเม็ดที่เราชอบได้หลากหลายมากในตลาดเลยนะครับ อาจจะใช้เวลาหานานนิดนึง แต่ผมคิดว่าสักวันเนี่ยเราก็ต้องเจอเม็ดที่เราชอบครับผม แล้วเรามาลองคำนวณกันดีกว่าครับ ตลอด ห้า ปีเนี่ยเราจะประหยัดได้ประมาณ หนึ่งแสนสองหมื่น บาท หรือตกเดือนละ สองพัน กว่าบาทครับผม แล้วเราลองนำยอดที่เราประหยัดได้นะครับ มาหักลบกับเป้าแต่ละเดือนกัน สมมุติว่าเป้าเราเดือนละ ห้าพัน เนี่ย เราลบที่เราประหยัดได้ไป เก้าร้อย บาท แล้วก็เก็บเพิ่มแค่เดือนละ สี่พัน กว่าบาท ถ้าเราประหยัดได้ไป สองพัน บาทเนี่ย เราก็เก็บเพิ่มแค่อีกเดือนละ สองพันเก้าร้อย บาทเองครับผม แล้วถ้าเรานำเฉพาะยอดที่เราประหยัดได้ไปลงทุนล่ะครับ สุดท้าย สามสิบ ปีจะเป็นยอดเท่าไหร่เดี๋ยวเรามาดูกันนะ สมมุติว่าเราลงทุนต่อเดือนเนี่ย เก้าร้อยเจ็ดสิบสอง บาท โตปีละ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ยอดสะสม สามสิบ ปีเนี่ยคือ หนึ่ง ล้านครับ จากการแค่เปลี่ยนเครื่องทำกาแฟนะเรามีเงินเพิ่มมา หนึ่ง ล้านบาท ต่อไปสมมุติว่าเรามีดอกเบี้ยปีละ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ยอดสะสม สามสิบ ปีก็เป็น ห้า ล้านเลยครับ แล้วถ้าเราลงทุนต่อเดือนเนี่ยเดือนละ สองพัน บาทนะครับ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะ ยอดสะสม สามสิบ ปีก็เป็น สองจุดสาม ล้านนะ แล้วถ้าเราลงทุนได้กำไรปีละ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตลอด สามสิบ ปีเนี่ย เราก็จะมีเงิน สิบ ล้าน เฉพาะจากยอดที่เราประหยัดได้นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ แค่การประหยัดค่ากาแฟเนี่ย ก็สามารถทำให้เรามีเงินระดับล้าน ระดับ ห้า ล้าน ระดับ สิบ ล้านเพิ่มขึ้นมาได้นะ ทุกคนก็ลองคำนวณกันนะครับ ว่ามีอะไรที่เราบริโภคเป็นประจำที่สามารถลดต้นทุนได้บ้าง วันนี้ก็ประมาณนี้ก่อนนะครับ ช่วงนี้สนุกกับการทำคอนเทนต์มากเลย เดี๋ยวคงทำลงประมาณสัปดาห์ละครั้งเนอะ ถ้าใครคิดว่าคอนเทนต์มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดซับกดไลค์ให้ด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ครับผม